I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen.
สำหรับใครที่กำลังมองหา ID เกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง 200,000 คน สนใจติดต่อทางเพจได้เลยครับ Khanthep เว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมโทรศัพท์มือถือหรือว่าเกม PC อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ www.khanthep.in.th สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับ Tulen ใน skin โกโจซาโตรุนะครับผมดูท่าเดินเนี่ยผมอย่างปั่นนะท่านี้ผมก็ได้ทำการสุ่มให้ดูไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการสุ่มหรือว่าการรีวิว skill ต่างๆ ก็ให้ดูไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าในเกมนี้ก็มาให้ดูการเล่นจริงครับว่ามันจะเท่มันจะ act สักแค่ไหนนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวเรารอเทนปะแต่เทนเขาจะ flick ถ่ายครับ รอ flick ก่อนแล้วก็จี้ แล้วก็จี้ครับผม แล้ว passive ติดฮะ โคตรจะเท่ คือ ทำมาดีมากนะครับ <laughs> แล้วมันเล่นแล้วมันทำให้รู้สึกแบบ act อะ skin เนี่ยดูดิ นี่จกกระเป๋าลอยตัวแล้ว passive ขึ้น จกกระเป๋าต่อแล้วก็เดิน มัน chill เกิน มัน act เกินแล้วหยิบตัวตับมาถ่ายรูปด้วย ในสนามรบแบบนี้ มีออร่าสายเวทขึ้นด้วยนะ passive อ่ะ นี่ท่าวิ่งสุดปั่น <laughs> รอเทนเปิดก่อนนะ เทนเข้าแล้วเข้าครับผม ปึ๊บจึ๊บ ผมจี้ แล้วผมยัด มัน flick แล้วผมตาม อ๋อคลิปเดินมาเจอพอดี จับยังไงอ่ะ กระโดดเหยียบเข้ามาเต็มหน้า แย่ละ มีคนตายเพิ่ม ตอนแรกทรงเกมเหมือนดีครับ แต่ตอนนี้ น่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วการ ผมเคลียร์กลางก่อนเลยแล้วกันนะ ผมไม่รู้ตรงนั้นบวกไหวหรือเปล่า ป่าเราไม่อยู่ด้วย โอ้โหแหวนเลือดเต็มหลอดเลย ทีนี้เหมือนเลือดโลไหลโอ้โหมูลาดมาแบบนี้ผมก็ต้องตายดิครับ ผิวนะมูลาดเทนไถมา1 combo ตายเลยโคตรแรง คือที่มันแรงด้วยอ่ะเพราะว่ามันมีพลังแฝงของเทนด้วยมันเจาะก่อนครับมันก็เลยจะแรงมาก พยายามตามลงครับสับดาบเข้าไปครับตรงนี้ฟิกเข้าไปยัด แล้ว ulti บุราซากิครับผม โคตรจะเวอร์เรียกว่าเต็มจอ ผมบอกเลยใครแบบ โทรศัพท์ไม่ดีนี่เตรียมจอค้างครับ เพราะว่า Tulen มันจะไหลรัวๆมีกินโค้กด้วยนะเอ้ย หลบพี่แก๊กนิดนึง อย่าคีบครับผมโคตรแอค passive โคตรแอค เดินมาเก็บงานแบบเท่ๆครับผม แล้วก็ถ่ายรูปเข้าไปถึงแชะ ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานว่าเราฆ่าได้นะ ถ่ายรูปไปถึงทีอาชู2 นิ้ว อย่างปั่น อัน ขอหนีโอ้โหไม่รอดเลยทุกคน ชึบ ชึบ ตอนเลือดหน่อยได้ปะ แต่ผมกลัวผมเจ็บด้วยดิแวนมันสวนเก่งด้วยนะ มีมูลาดมา ถอย อติสวน โป้ง กดดันครับกดดันให้เขาใช้ skill ครับผม ตอน ulti เนี่ยมันเปิดตาด้วยนะทุกคน ใส่มาแบบนี้ก็ไม่รอดครับ เรียกว่าเก็บรายละเอียดดีนะ อันตรง ulti เปิดตา ตอนใช้มุราสกินะครับ เกี่ยวมาได้ไหมอุ้ยแต่เหมือนจะไม่ได้ครับ skill zone ไปก่อน skill zone ไปก่อนครับ เกียร์หน้าเข้ามาตรงนี้แล้วมุราสกิเข้าไปแล้วตามแล้วผมตามสุด กดแข็ง ก็เดินจุก เตี่ยสวนโอ้มูลาด แย่แล้วผมต้องแลกว่ะทุกคนโอ้โหได้ลึกไปหน่อย ผมรู้สึกว่าผมตายเยอะไปแล้ว ตั้งไว้หน่อย คือ พลังโกโจมันล้นเกิน <laughs> มันล้นเกิน ปะทะไม่หยุดแล้วใส่สุดด้วยหยุดบอดิ ชื้อหลบหนึ่งทีได้ไหมตัวนี้โอ้โหฟิกใส่ ใส่ไว้ก่อนครับ แต่ถ้าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่แหละ passive เท่เกิน passive ที่ให้100 เต็ม 10 <laughs> มันแอคอะมันแอคอะ skill 2ก็แอค นะฮะอุ้ยโอ้โหโดนสตันโอ้โห ยิงมุราสกิไม่ได้ ไปไว้ก่อน โอ้ยพี่แวนจะไหลดิ ชึบ มีเพื่อนโดนดึงไปแล้ว เห็นเข้ามาจังหวะนี้แล้วมุราสกิเข้าไปไม่ตายครับ 2,600 เอาไม่ลง ไอ้แก๊กตัวนี้มัน เป็นใครเนี่ย มันรับพลังของโกโจไหวได้ยังไงวะ โดนไป 2,600 ยังยืนสบายใจอยู่ โอ้ผมตายว่ะ ผมเล่นน่ะ ผมไปดีกว่า อย่านะขอร้องอ่ะ ขอร้องละ ขอร้องละโมราสกิสวนฮึบชึบ ฮึบ ฮ่า ว่าแล้วต้องมีอันติอิลูเมีย นี่เอฟเฟกต์เดินออกจาก warp ครับผมเป็นไง เอฟเฟกต์เดินออกจาก warp ก็เทศชาติ ผมว่าการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันต้องทำอะไรสักอย่างครับ ต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้เกมมันกลับมาได้เปรียบครับผม ยืนหลัง creep ไว้ยืนหลัง creep ไว้ปา skill ไป สวยเอลสูยิงเข้าไป มูลาสับเทนชึบ ไม่ได้ครับ กลับไปก่อนแอคดึงครับผม แบบนี้ผมยัดเทนดักได้ปะ เทนดักได้ไหมตรงนั้น มันรอดได้ไม่ใช่ฟิกครับผม ผมไม่ได้บูด้วยพยายามเต็มที่แล้วฮะ รอจังหวะรอจังหวะครับ ต้องค่อยๆเล่นละ เกมเริ่มตึงเลนบนนะดิ เลนบนคีปดัน มุหลาดไปดันมาไว้ครับ ไปกันบนกัน
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอเค เราเป็นโกโจทุกคนเราจะแพ้ไม่ได้ เราจะแพ้ไม่ได้ ว่าเราจะแข็งแกร่ง อึ๊บโดนดึง ตากิวมูราซากิเข้าไป โอ้ไอ้แก๊กตัวนี้มันรับได้ตลอดเลยว่ะโอ้โอ้โอ้ ขอโทษ ขอโทษได้ไหมล่ะ ไม่ไหวว่ะผมไม่ไหวว่ะทุกคน กลับก่อน แต่เขาเจ็บหมดนะ สักนิดสักหน่อยไหมสักนิดสักหน่อยไหม ต้องถอยต้องถอยต้องถอย เติมเลือดก่อนแล้วกัน ขอเติมเลือดก่อน ถึงแม้ไม่อยากเล่นก็เถอะเพราะว่าเขาแบบเลือดโลมาแล้วแก๊ก แก๊กก็ทำอะไรแก๊กเห็นนะ เห็นนะเห็นนะอ้วน อีกจัดเลยแล้วบูราซากิเข้าไปรอบนี้มันล้ม สักทีแก๊กเนี่ย ไม่รู้เป็นใครมาจากไหนถึกเหลือเกิน มูราสกินี่ใครโดนก็มีต้องล้มอ่ะแต่แก๊กไม่ล้มว่ะ เป็นไปได้ยังไง อิลูเมียจะเช็คหรือเปล่า นี่แหละ ตอดเลือดไปหนึ่งที เอาผ้าปิดตาออกเพื่อให้อิลูเมียเห็นความหล่อ ไม่เกี่ยวเลย <laughs> ขอตอนเลือดหน่อยได้ไหมล่ะแต่ผมก็กลัวนะจะกระโดดเข้าไปมั่วซั่ว ฝั่งนู้นเขาจับผมตายได้เลยอะผมไม่ได้ออกเป็นไอ้นี่แหละ บูลดคูลดาวไม่ใช่สิบูต้านฐานะ โอ้ยว่าไฟนี้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ป่ะ อุ้ยมันหลบมันหลบ ขอต้านไว้ เก็บ passive เก็บ passive เก็บ passive ครับแก๊กมาครับแก๊กมาครับแก๊กมาครับแล้วเพื่อนเรากลับได้แก๊กดึงหรือยังดึงไหมดึงไหมเพื่อนจึ๊บ ซิกแซก โอ้สวน เอา เฮ้ย มันไม่ตาย ไม่จะต้อง เก็บ stack กับ dark นะ เก็บเลี้ยง passive ไปเรื่อยๆเวลาเข้า fight แบบ จะได้มี passive ใช้ง่ายๆ เนี่ยพอมีสี stack อ่ะ passive ที่พื้นอาจจะเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วนะ โอ้ย <laughs> ดูกี่รอบก็เท่ passive อ่ะมันฟิน แล้วเจอพลังของโกโจซาโตรุ แย่ง Dark มาได้ครับแค่โยน skill หนึ่งไป Dark ก็ยืนต่อหน้าโกโจไม่ไหวแล้ว หลบครับ แต่ตอนนี้ไม่ไหวเหมือนกันทีมผม แย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้ว อึ๊บโดดออกมา สวนมาเดมาเด ให้ผมว่าผมไหวอะเนี่ย ผมว่าผมไหวปะ ผมน่าจะไหว ผมน่าจะไหวครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ใจเย็นดีเยน่าโฟกัสอยู่เพื่อน เอ๊ะ จำได้เลยว่าเลือดน้อยใช่ไหมล่ะหมูราซากิเข้าไป 3,700 แตก ออกเลย รับไม่ไหว แก๊กบอกผมก็รับไม่ไหวเหมือนกัน ทำไมผมรู้สึกว่าผมเล่น skin นี้แล้วผมเหนื่อยจังเลยอะ พูดเยอะเนี่ยตะโกนเยอะด้วย เริ่มไม่ค่อยดีแล้วเล่น skin เนี่ย เอา ระเบิด ไว้ อ่าฮะ จะเลื่อนจอ กดแข่งอะดิทำไงอะทีเนี้ย ทำยังไง ดีนะเรายังได้ก๊อตอะ บูไม่มีนะ บูไม่มี ถ้าได้บูก็จะดี เก็บ stack หน่อยได้มุ้ย อะชึบอะชึบเรียบร้อย กระเป๋าไปหนึ่งที แล้วเดินไล่ได้ใช้ passive shot ครับ ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อ่ะ <laughs> ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ผมว่าผมต้องไปดันคีย์บนให้เพื่อนป้าแบบเนี้ย เหยียบมาแล้วเหยียบมาแล้วเหยียบมาแล้ว เดี๋ยวเรารอ skill หนึ่งยัดใกล้ๆฮึบ จะได้ stack เพิ่มเติม แล้วก็อ๋อนึกว่าหายไป แต่ผมไปช็อตเลสมาได้เห็นเข้าไปเหยียบ เติม damage ครับ ปา skill หนึ่งแล้วถอย จังหวะนี้ ยัดแตก โอ้ยโอ้ยโดนดึงโดนดึง ตาย เป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้วไฟนี้ไหลนะไหลนะ ยังได้กันอยู่ก็ไหลนะ บุราสกิโป้งแตก แต่ไม่ได้คิว ไม่เป็นไรถือว่าได้ใจ ไปต่อเพื่อน มารับบุราสกิเข้าไปแตกครับผม ต่อเกิดยังไง เทจะเอาครับเทจะเอาลงดาบแต่ผมไม่มีอะไรแล้วดิ <laughs> GG ครับโอ้จบเกมด้วยท่าวิ่งอย่างปั่น <laughs> ใช่ รู้สึกใช้พลังงานเยอะเหลือเกินเกมนี้ เยอะตรงพูดนี่แหละ ไออินซะด้วยไง เกมนี้ M ไหมเนี่ย เล่นใหญ่ขนาดนี้ ต้อง M ไหมเออต้อง M สวย ดู damage ดีกว่า damage สัก60 เปอร์ ไหมไม่ถึงหรอก เวอร์60 เปอร์ นี่ <laughs> แอคเกิน <laughs> มาเดี๋ยวไปดู damage กัน น่าจะประมาณ20-30 บวก34ครับ เยอะนะ damage 30 เปอร์นะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับการเล่น skin โกโจในเกมจริงนะครับผม ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กันด้วย หรือว่าใครที่ดูกันมานานแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดติดตามให้กันด้วย หรือว่าถ้าเกิดใครอยาก support กันก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้ หรือว่าจะกด Super Thanks เข้ามาก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
I thought I had it figured out. Believed in us, we were meant to be.